เห็นบ่ค่ะ กัดกระท้อน เก็บก่อน เต็มอยู่ค่ะ ร่วงจากต้น <laughs> มีแต่คนบอกเอาไปตำ ถ้าตำนี่ คือ <laughs> คือสิกินจนแบบขี้แตกขี้แตนหมด <laughs> ร่วงเต็มอยู่ค่ะ โอ้ยเนาะ มันเยอะจริงๆ อยู่ อยู่บนลูก โอ้ย อยู่บนต้น อยู่บนต้นก็ห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่เต็มอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย สังบ่มีคนกินแท้เนาะ ปีนี้หน่วยเล็กมาก อันนี้น่าจะใหญ่นะคะนี่ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เห็น ไม่หมายถึง หมายถึงว่าปีนี้นะคะ แต่อันนี้ก็ห้อยอยู่ก็อ้นต้นเอ็นเต้นกันหน่วยน้อยหน่อย ใหญ่กว่าเหรียญบาทน้อยนึงนะ เต็มอยู่ค่ะ เหลืองเต็มต้น ปีนี้ก็ร่วง ร่วงเต็มอยู่ค่ะ ก็สิโยนทิ้งกันตัว ความขี้คร้านกิน ความบ่อยาก มึงอันนี้ยังขาวๆอยู่เลย อันนี้น่าจะมีแมงหรอล่ะ หลายคักค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะมองไปเนี่ยเป็นจักว่าจักหน่วยพุ่นน่ะเหลืองๆส้มๆ เต็มอยู่ โอ้ยเนาะ โอ้ย อยู่ตรงตอนหน้านี่เอง ยายเล็กตัวเตี้ยๆนึงก็ถึง <laughs> เต็มอยู่ค่ะ โอ้ย แต่เสียดายแท้ เสียดายบ่ บ่เสียดายนะ <laughs> หลายคักโพด บ่มีคนกิน เว้ย เต็มอยู่ค่ะ เหลืองๆส้มๆ บ่แม่นเหลืองๆติเอ้ย ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อนี่ หลายคักหลาย อันนี้ยังเขียวๆอยู่นะคะ ยังเขียวๆอยู่ พุ่นน่ะ โอ้ย ปีนี้บ่มีคนเก็บเลย มันหน่วยน้อย อุ้ย พุ่นน่ะ เต็มอยู่ <laughs> สะออนน้ำบ่จ้า ผู้ใดมักกินส้ม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ